สวัสดีครับ คดีหมิ่นประมาทครับ เรื่องนี้นะครับ โจทก์กับจำเลยเนี่ย เคยมี อดีตเนี่ยนะครับ เป็นแฟนคนเดียวกันนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับแฟนคนเนี้ย เป็นคนในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ของทางโจทก์ เรื่องราวมันก็คือ ย้อนหลังไปเนี่ยนะครับประมาณ 4-5 ปีเนี่ย จำเลยเนี่ยเคยเป็นแฟนนะครับ กับแฟนคนปัจจุบันของโจทก์นะครับ ต่อมาก็ เลิกลากันไป นะครับ แต่ว่าทางแฟน ของโจทก์เนี่ยนะครับก็ยัง มีโอกาสพบปะพูดคุยกับทางจำเลยอยู่นะครับเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่เดียวกัน นะครับ ก็ ต่อมาเนี่ยนะครับ วันที่เกิดเหตุนะครับ โจทก์เนี่ยนะครับ รู้สึก สังหรณ์ใจอะไรบางอย่างนะครับ ก็เลยแอบนะครับเข้าไปส่องเฟซ บุ๊กของทางจำเลยนะครับ ก็พบข้อความที่สะดุดตาอยู่ข้อความหนึ่งนะครับ จำเลยเขาโพสต์ใน Facebook ของเขานะครับที่เปิด เป็น แบบสาธารณะนะครับ เขาก็โพสต์นะครับข้อความบอกว่า อีเลวจุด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  แย่งของกูไป นะครับ เขาก็โพสต์อย่างนี้ แล้วก็มีคน นะครับเข้ามาแสดง ความคิดเห็นนะครับต่างๆมากมาย คราวนี้ทางโจทก์ก็เห็นข้อความนี้แล้วนะครับก็ แคปหน้าจอนะครับ เอาไปให้เพื่อนแล้วก็คนรู้จักของโจทก์เนี่ย ช่วยกันพิจารณาดูนะครับ โดย ข้อความนี้นะครับโจทก์ก็เล่าให้ คนที่ เอาไปปรึกษาเนี่ยนะครับได้ฟัง ที่มานะครับก่อนว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรนะครับก็เล่าว่า จำเลยกับตัวเองเนี่ย จำเลยเนี่ยเป็นแฟนเก่าของแฟนคนปัจจุบันของตัวเองนะครับ คราวนี้เนี่ยก็ ก่อนที่ทางแฟนปัจจุบันจะมาคบกับตัวเองเนี่ย ก็มีปัญหากันกับทางจำเลยนะครับตัวเองก็มีปัญหาด้วยนะครับ ก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นแหละนะครับสุดท้ายทาง แฟนคนปัจจุบันนี้เขาก็เลือกทางโจทก์นะครับ จากนั้นมาก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันเรื่อยมานะครับมีการ พูดประชดประชันกันอย่างนั้นนะครับ ก็เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วก็เอาข้อความเนี่ย ให้คนที่มาปรึกษาช่วยดูนะครับว่าเขาด่าแบบนี้เนี่ย ว่าลักษณะว่าเป็นการไปแย่งของของคนอื่นมาอย่างเงี้ยก็ด่าใครด่าตัวเองใช่ไหม นะครับ ก็คนที่ ให้คำปรึกษาโจทก์เนี่ยนะครับใครอ่านทุกคนเนี่ยนะครับก็ พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า คือโพสต์อย่างเงี้ยนะครับ โพสต์ด่า โจทก์แน่นอนนะครับว่าโจทก์เนี่ยไปแย่งผู้ชายของเขามานะครับ เพราะว่า มันมีมูลเหตุจูงใจ นะครับเพราะว่าโจทก์เนี่ย กับทางจำเลยเนี่ยมีเรื่องกันมาก่อนเป็นเรื่องผู้ชายกันเนี่ยนะครับโกรธเคืองกันมาก่อนโดยเป็น สาเหตุมาจากเรื่องผู้ชายเนี่ยนะครับมันมีเหตุจูงใจนะครับให้เขามาด่ามาทอ นะครับ มาด่าโจทก์นะครับลง Facebook อย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับโจทก์ก็เลย ใช้วิธีนะครับยื่นฟ้องต่อศาลเลย นะครับ บอกว่า เนี่ยนะครับมี การโพสต์ด่า โจทก์นะครับว่าไปแย่งของคนอื่นมาไปแย่ง ซึ่ง ตรงเนี้ยนะครับ ตัวเองเนี่ยไม่เคยมี พฤติกรรมไปแย่งของคนอื่นมาแต่อย่างใดนะครับข้อความตรงนี้เป็นเท็จ นะครับ คำว่าแย่งของคนอื่นมาเนี่ยนะครับ ทางโจทก์ก็บรรยายบอกว่าเป็นการสื่อถึง การ แย่งแฟนนะครับแย่งผู้ชาย นะครับ ก็ หลังจากนั้นนะครับในวัน ไต่สวนมูลฟ้องคดีนะครับก็ จำเลยก็มาศาลนะครับ ก็มาบอกว่า เรื่องราว ที่โพสต์ไปเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องราว ที่มาจากการที่ตนเองนั้น ถูก บุคคลนอกคดีเนี่ยนะครับ โกงแชร์ไป นะครับ คือแอบไป เปียร์แชร์ตัดหน้าตนเองนะครับโกงมือ โกงรอบของตนเองที่จะได้เปียร์แชร์ นะครับที่จะได้แชร์ไปใช้นะครับ จำเลยเนี่ยก็เลยด่าเอา นะครับ คนที่หมายถึงก็คือคนที่โกงแชร์คนนี้แหละนะครับ ที่จำเลยเขาด่าแล้วก็เอาเอกสาร หลักฐานการเล่นแชร์นะครับ แล้วก็หลักฐานการ พูดคุย นะครับการไปสอบถามของจำเลยที่ไปคุยกับทางคนที่ไปแย่งนี่แหละครับว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นนะครับ ก็แสดงให้ศาลดู นะครับ เป็นการยื่น คำแถลงนะครับให้ศาลดูเพื่อที่ ศาลจะ มีคำสั่งไม่ประทับรับฟ้องคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาของทางโจทก์เขานะครับ เรื่องนี้ศาลก็ พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วนะครับท่านก็ ยกฟ้องไปนะครับบอกว่า คือหลักฐาน เฉพาะแต่โพสต์ข้อความตรงนั้นนะครับที่โจทก์ส่งมาให้ศาลดูเนี่ย มันไม่มีข้อความอันไหนที่มันระบุว่า หมายถึง ตัวโจทก์แต่อย่างใด นะครับ การที่ บุคคลอื่น นะครับทราบข้อมูล ที่จะเป็นความผิดเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยมันต้องเป็นการทราบข้อมูลมาจาก โพสต์นั้นนะครับหรือคำพูดอันนั้นนะครับ ไม่ใช่มารู้เรื่องว่าหมายถึงใครเนี่ย จากการที่โจทก์เนี่ย ไปพูดไปบอกเขาอีกทีหนึ่งเหมือนอย่างในคดีนี้ นะครับ เพราะว่าถ้าโจทก์ไปพูดไปบอกเขาเหมือนในคดีนี้ก็คือ มันก็ไม่ใช่ การโพสต์หรือการพูด ของทางจำเลย ครับเรื่องนี้สุดท้ายเนี่ยศาลก็ยกฟ้องโจทก์ไป นะครับยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องไป ครับก็ถ้านายชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ